ฮัลโหล
เม้งจิวเวลรี่ใช่ไหมเสี่ยเม้งฟังให้ดีนะ ตอนนี้ลูกชายคนเดียวของเสี่ยอยู่กับผมแล้ว ถ้าเสี่ยอยากได้ลูกคืนแล้วก็เอาเงินมา10 ล้าน เจอนี่โกดังสามท่าเรือคลอง
เดี๋ยว ที่ไหนนะ
ท่าเรือคลองเตย
ท่าเรือคลองเตย
โกดังสามคืนนี้4 ทุ่ม แล้วถ้าเสี่ยคิดจะทำอะไรโง่ๆเอาเรื่องไปบอกตำรวจแล้วนะตาย
เช็คเบอร์ให้ชัวร์
ลูกซองไหนฝน
โทร 1188 Thailand Yellow Pages
น้องสาว มีพระเอกในใจหรือยังจ๊ะ
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้เล่นไม่ได้
ทำไม
ก็แผ่นมันเป็นรอย
มานี่ เอเจเล่นได้
AJ DVD พระเอกตัวจริง
สกัดไว้ได้ ยิงสวนมาบอกแล้วซ้ำอีกที
ไฟดับ
เข้าเปล่าไม่รู้ เข้าเปล่าเข้าไฟมา เอกราช
เข้า ยังมีอีกหลายเซียนนะ ที่จะมาอัปเดตผลบอลให้คุณกับ Mobile Life Sport เฮ้ย นั่นใคร กด Mobile Life Plaza
ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ
ไม่นี่ครับ
แน่ใจนะคะ
ครับ
ฉันเคยทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ครับ
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ